วัดพระใหญ่ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีความโดดเด่นของวัดจะอยู่ที่พระใหญ่หรือพระพุทธโคดมที่เป็นเอกลักษณ์ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระพุทธปางมารวิชัยและองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วทั้งชาวเกาะสมุยและนักท่องเที่ยวเองก็จะนิยมมาสักการะพระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลกันอยู่แล้ว และก็ยังมาชมวิวของเกาะพะงันและหาดบ่อผุดที่ด้านบนกันอีกด้วย โดยที่ตั้งของวัดพระใหญ่จะอยู่บนเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าเกาะฟาน เมื่อก่อนนั้นเกาะฟานจะมีน้ำทะเลล้อมรอบ แต่ชาวบ้านก็ได้สร้างสะพานไม้เพื่อเชื่อมต่อระหว่างเกาะฟานกับเกาะสมุย แต่ทั้งนี้สะพานไม้ก็ไม่ได้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนัก ชาวบ้านเลยได้ช่วยกันสร้างแนวสันเขื่อนหินขึ้นมาแบบถาวร และมีการสร้างถนนเชื่อมต่อมาจนถึงในปัจจุบันนั่นเอง ความโดดเด่นของวัดพระใหญ่ก็คือภายในวัดประดิษฐานพระใหญ่หรือพระพุทธโคดม ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระพุทธปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยทีเดียว โดยมีหน้าตักกว้างถึงห้าวาเก้านิ้วและสูงถึงหกวาประดับด้วยกระเบื้องสีเหลืองทองทั้งองค์ จึงทำให้มองเห็นองค์พระสีทองเด่นแต่ไกลๆถึงแม้องค์พระใหญ่จะไม่ใช่พระพุทธรูปที่เก่าแก่มากนัก แต่ทั้งชาวเกาะสมุยเองและนักท่องเที่ยวจะนิยมมาสักการะพระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เสมอ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังนิยมมาชมวิวที่วัดพระใหญ่กันอีกด้วย เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดบนเกาะสมุยเลย สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ที่จะค่อยๆตกลับขอบฟ้าไป พร้อมกับความสวยงามขององค์พระใหญ่ และวิวสวยๆโดยรอบของเกาะสมุยได้แบบชัดๆด้วยมาเที่ยวที่เดียวแต่ได้เที่ยวชมความสวยงามหลายอย่าง ถ้าตั้งต้นมาจากท่าเรือหน้าทอนก็ให้มาทางเหนือไปตามถนนชนวิถีแล้วมาที่ถนนสาย สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสาย สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ขับไปสักพักก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเลี้ยวขวาไปจากนั้นก็เลี้ยวขวาอีกทีก็จะถึงวัดพระใหญ่แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ